สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวเช้านี้ท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญท่านมีภารกิจสำคัญท่านให้เกียรติมอบหมายให้ดิฉันอาจารย์วรรธิดาสงขาวทำหน้าที่เป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการแทนท่านค่ะ รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวเป็นรายการที่จะนำเนื้อหาสาระความรู้ความเป็นไปของดวงดาวอันเป็นเรื่องของวิชาโหราศาสตร์และศาสตร์ที่เกี่ยวเนื่องหรือละไม้คล้ายกันมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิแห่งนี้ค่ะ วันนี้สุริยคติการวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จันทรคติการตรงกับวันอาทิตย์แรมสี่ค่ำเดือนหกปีรกานพศกจุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านอาจารย์ที่จะร่วมสนทนาด้วยมีด้วยกันหนึ่งท่านนะคะคืออาจารย์สุภัสสรศรีงามนะคะท่านเป็นอาจารย์และเป็นคณะกรรมการในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะ
เราก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ
เช่นเคยเป็นประจำแต่เช้า
สองคนนะคะ แต่เช้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านอาจารย์ปิญโยท่านมีภารกิจสำคัญตอนนี้งานเยอะมาก
ค่ะ
ทั้งงานทีวีงานโทรทัศน์
ค่ะ
กับทีวีนี่เหมือนกันนะคะแล้วก็งานวิทยุ
ใช่ <laughs> วิทยุเขียนหนังสืออะไรกัน
รายการวิทยุเขียนหนังสือเนี่ยหนังสือนี่เยอะมากแล้วก็ช่วงนี้นะคะมีรายการทีวีนะมาสัมภาษณ์เยอะมากอาจารย์ช่วงนี้ เรื่องเกี่ยวกับทั้งดวงเมืองดวงคนแล้วก็เนี่ยโรคภัยต่างๆเนี่ยเศรษฐกิจการเมืองอะไรตางๆ
ค่ะวัน่นี้มีสำคัญกับสมาคมด้วยเราจัดวันนักโหราศาสตร์วันนี้ เพราะฉะนั้นท่านอาจารย์เนี่ยจะยุ่งมากนะคะยุ่งมากเลยนะคะ
ใช่ ยุ่งมากยุ่งมาก เราก็เลยรับหน้าที่กันสองคนนะคะวันนี้ช่วยกันจัดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะก่อนที่จะมารับฟังวิชาการจากท่านอาจารย์สุภัสสรศรีงามนะคะดิฉันขอแจ้งตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้าวันนี้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะดวงดาวบนท้องฟ้าในวันนี้เริ่มจากดาวพระอาทิตย์นะคะพระอาทิตย์มีการโคจรสถิตที่ราศีเมษนะคะร่วมและกลุ่มกันสามองค์นะคะกับดาวพระพุธและดาวพระมฤตยูนะคะดาวพระอาทิตย์นั้นสถิตที่ ยี่สิบเก้า องศา ห้าสิบเก้า ลิบดาได้ตำแหน่งมหาอุดค่ะ ส่วนดาวพระพุธนั้นสถิตที่ เจ็ด องศา สี่ ลิบดาดาวพระมฤตยูสถิตที่ หก องศา ห้าสิบห้า ลิบดาถัดมาในราศีพฤษภนะคะมีดาวพระอังคารสถิตที่ ยี่สิบเอ็ด องศา สามสิบเอ็ด ลิบดาไล่ถัดมาในราศีที่มีดาวนะคะคือราศีสิงห์มีดาวพระราหูสถิตที่ สี่ องศา ยี่สิบ ลิบดาได้ตำแหน่งประเกษตรนะคะ และถัดมาในราศีที่มีดาวคือราศีสิงห์นะคะมีดาวพระราหูสถิตที่สี่องศายี่สิบลิบดาได้ตำแหน่งพระเกษตรนะคะและในราศีกันนะคะมีดาวพระพฤหัสบดีสถิตที่ยี่สิบเอ็ดองศาสามสิบลิบดาได้ตำแหน่งพระเกษตรค่ะในราศีพิจิกมีดาวร่วมและคุมกันสององค์นะคะคือดาวพระเสาร์และดาวพระเกตดาวพระเสาร์นั้นสถิตที่ยี่สิบแปดองศาสี่สิบแปดลิบดาได้ตำแหน่งราชาโชคดาวพระเกตสถิตที่ยี่สิบสามองศาสี่สิบเก้าลิบดา และในราศีธนูนะคะมีดาวพระจันทร์สถิตที่สิบสี่องศาห้าสิบเอ็ดลิบดาและในราศีสุดท้ายนะคะราศีที่มีดาวคือราศีมีนนะคะมีพระศุกร์สถิตที่สิบห้าองศาห้าสิบห้าลิบดาได้ตำแหน่งมหาอุดค่ะและนี่คือดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ที่สมผุดดาวณเวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.ค่ะท่านผู้ชมคะค่ะอาจารย์คะวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องลัคนาราศี
มังกร
มังกรนะคะมัง่กรนะคะราศีมังกรเนี่ยราศีมังมังกรเนี่ย
ใช ค่ะ
มังกรนะคะมังกรมังราศีมังกรเนี่ยเราจะทราบได้ไงคะอาจารย์ว่าราศีมังกรเนี่ยเป็นคนราศีชาวมังกร
ค่ะ ก็ ก็ก็แยกเป็นสองอย่างนะมีชาวราศีกับลัคนาราศีคราวนี้ชาวราศีเราก็จะดูผู้ที่เกิดวันที่นะคะระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์แล้วมีพระอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีมังกรเราเรียกว่าชาวราศีมังกรค่ะอาจารย์คะ
ค่ะแล้วลัคนาคะลัคนาแตกต่างกันยังไงคะ
ลัคนาได้จากเวลาเกิดค่ะเวลาเกิดของเจ้าชะตานะคะเกิดออกมาเอ่อเดี๋ยวนี้เขาจะมีเอ่อทางโรงพยาบาลเขาจะบอกเวลาเกิดเวลาเกิดนะคะเราก็จะดูที่ขอบฟ้าบุรพาสมัยก่อนนะคะคนก็จะมองที่ขอบฟ้าบุรพาเพราะฉะนั้นคนที่มองคือคนที่อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่เป็นพ่อเป็นแม่นะคะมองที่ขอบฟ้าบุรพามีสัญลักษณ์รูป
ค่ะ ค่ะ
แพะทะเลหรือรูปมังกรอยู่ที่ขอบฟ้าบุรพาณเวลาที่เจ้าชะตาเกิดเป็นสภาพบุคคลคือมีเสียงร้องนะคะอุแวะและเป็นสภาพบุคคลเพราะฉะนั้นเอ่อเราก็จะบอกว่าผู้ที่มีลัคนาราศีมังกรคือผู้ที่มีเวลาเกิดณเวลานั้นที่ขอบฟ้าบุรพาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ ชาวราศีมังกรนะคะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ามกราคมถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ของทุกๆปีนะคะแล้วก็มีดาวพระอาทิตย์นะคะเลขหนึ่งไทยนะคะสถิตอยู่ที่ราศีมังกรนะคะแล้วแล้วลัคนานะคะจะแตกต่างกันก็คือลัคนานี่คือจุดบุรพาหรือจุดขอบฟ้าทางทิศตะวันออกเมื่อเจ้าชะตาเกิดเป็นสภาพบุคคลนะคะ มีครบหรือว่าไม่มีครบนะคะ พออุแวะขึ้นมาก็เป็นลัคนาราศีมังกรแล้วนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ถึงแบ่งเรือนชะตาได้ตั้งแต่ตนุกนุภาสัชชะจนถึงวินาศนะคะสิบสองเรือนสิบสองภพสิบสอง สิบสองภพอะค่ะค่ะอาจารย์คะแล้วลักษณะนิสัยของ ชาวราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกรเนี่ยมีสิ่งไหนครับที่บ่งบอกว่าเป็นชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรสัญลักษณ์หรือลักษณะต่างๆนะคะ
ค่ะ ลักษณะของผู้ที่เกิดนะคะหรือว่าคนที่เกิดเป็นชาวราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกรเนี่ยเราก็จะดูจากที่สัญลักษณ์ราศีนะคะธาตุราศีแล้วก็เจ้าเรือนเกษตรนะคะคราวนี้ ลักษณะเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าราศีมังกรเนี่ยเป็นราศีจรและราศีคือราศีแม่ธาตุดินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะบอกว่าราศีธาตุดินเนี่ยเป็นราศีที่หนักแน่นมั่นคงเข้มแข็งเปลี่ยนแปลงยากค่อนข้างที่จะแข็งนะคะ ลักษณะเนี่ยเราก็จะบอกว่าดูในเรื่องของดาวพระเสาร์นะคะ
ค่ะ
ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่อดทนนะคะ
ค่ะ
อดทนอดกลั้นนะคะ ไม่ค่อยย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยราศีจรและราศีเนี่ยคือราศีแม่ธาตุเนี่ยเขาบอกเป็นราศีที่ก่อเกิด คราวนี้เป็นก่อเกิดในราศีธาตุดินก็เลยบอกว่าก่อเกิดหรือสร้างหลักฐานลงหลักปักฐานมีความหนักแน่นมั่นคง
ค่ะ ค่ะ
เป็นการสร้างเนื้อสร้างตัวที่จะมีความมั่นคง
ค่ะ
และก็มีความอดทนในเรื่องของการรอคอยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นคนที่เงียบๆขรึมๆเพราะลักษณะดาวเสาร์เนี่ยดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์และเป็นดาวใหญ่ เพราะฉะนั้นหน้าตาเขาจะไม่ค่อยยิ้มค่ะอาจารย์คะรูปร่างเขาจะสูงใหญ่นะคะลักษณะเหมือนคนโบราณค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะชาวราศีมังกรนะคะหรือลัคนาราศีมังกรนะคะสัญลักษณ์ก็เป็นรูปแพะทะเลหรือม้าน้ำหรือมังกรนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีรูปร่างสูงใหญ่นะคะรูปร่างสูงใหญ่ล่ำบึกนะคะแล้วก็โครงร่างนี้จะใหญ่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีตัวอย่างให้ดูนะคะก็คุณ สมัครสุนทรเวชนายกรัฐมนตรีที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งคือท่านนายกคนปัจจุบันของเรานะคะคือท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะท่านมีลัคนาราศีมังกรนะคะหรือชาวราศีมังกรนะคะตรงนี้ก็บอกว่าลัคนาอยู่มังกรนะคะนางนาฏบวร อัศวมุขี สังวาสด้วยพราหมณ์ชื่นชมยินดีชะตาดังนี้จะมีผัวสองคนเขาบอกนะคะถ้าเป็นผู้หญิงนะคะตรงนี้นะคะลัคนาราศีมังกรนะคะลัคนาราศีมังกรนะคะอาจารย์เขาบอกว่าตรงนี้เป็นภพกรรมะของดวงโลกซึ่งมีดาวพระเสาร์เป็นดาวประจำเรือนหรือดาวประจำราศีนะคะอยู่จรราศีเป็นดาวธาตุดินแสดงถึงความมั่นคงแสดงถึงความหนักแน่นแสดงถึงความเข้มแข็งแสดงถึงความ
ค่ะ
รอคอยที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นะคะรอคอยนี่คืออดทนอดกลั้นในดาวพระเสาร์นะคะเป็นดาวแห่งความอดทนอดกลั้น เอาจริงเอาจังนะคะตรงนี้นะคะแต่ผลสุดท้ายถ้าตรงนี้ดาวพระเสาร์เนี่ยอยู่ตรงราศีมังกรเนี่ยก็บอกว่ามีความหนักแน่นมั่นคงเปรียบเสมือนดินเปรียบเสมือนดินเพราะเป็นธาตุดินใช่ไหมคะอาจารย์คะดาวพระเสาร์ตอนนี้นะคะโคจรไปสถิตที่ราศีพิจิกค่ะจะมีผลหรือมีอิทธิพลอย่างไรอาจารย์อธิบายเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ พิจิก ค่ะก็นะคะ เอ่อดาวประจำตัวของคนราศีมังกรเนี่ยไปอยู่ในภพที่สิบเอ็ดเรียกว่าลาภะลาภะคือลาภผลเงินทองนะคะ เอ่อสิ่งที่ได้มาเกินความคาดหมายนะคะดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวเรียกว่าตนุตนุคือสภาพบุคคลร่างกายนะคะบุคลิกท่าทางลักษณะตนุลาภะนะคะตัวเองไปสัมพันธ์ในเรื่องของลาภผลรายได้เพราะฉะนั้นตัวเองเนี่ยไปแสวงหา แสวงหาเรื่องลาภผลเรื่องรายได้นะคะ อยู่ตรงที่ราศีพิจิกเนี่ยมีระยะเวลา สอง ปีครึ่งนะคะ ตามระยะเวลาการโคจรของดวงดาวหรือดาวเสาร์นั่นเองนะคะ แต่คราวนี้เนี่ยพอตัวเองไปสัมพันธ์ไปแสวงหาในเรื่องของลาภผลรายได้ถามว่าได้ไหมได้เพราะมาตรฐานดาวเสาร์อยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งมาตรฐานทางโหราศาสตร์เป็นราชาโชคนะคะ ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์ใหญ่ที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเป็นดาวองค์สุดท้าย แต่ว่าได้มาแบบราชาโชค ดาวบาปเคราะห์ทุกองค์นะคะ การที่จะได้มาแบบราชาโชคไม่ได้ว่านั่งอยู่เฉยๆหรือว่ารอคอยให้สิ่งนั้นบังเกิดและจะเกิดได้ ดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์เพราะฉะนั้นคุณต้องอดทนลงทุนลงแรงกว่าจะได้มาซึ่งลาภผลเงินทอง กว่าจะได้มาซึ่งคำหรือความหมายคำว่าราชาโชค เพราะฉะนั้นเนี่ยการอดทนการรอคอยการแสวงหาการลงมือกระทำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณนะคะ ที่จะได้มานะคะ ตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยพัก องศาอยู่ที่ราศีพิจิก เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะเดินเนี่ยประมาณเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้พอดาวพักปุ๊บนะคะ ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกไว้ให้ความหมายไว้ว่า ดาวองค์ไหนก็แล้วแต่ที่พักองศาหรือพักราศีทำให้ดาวประจำตัวหรือดาวนั้นเนี่ยต้องใคร่ครวญพินิจพิเคราะห์รอบคอบไตร่ตรองนะคะ ดูว่าสิ่งที่ผ่านมาและสิ่งที่กำลังจะทำนั้นนะคะ ดีสำคัญมากน้อยเพียงไหนนะคะ มีจุดบกพร่องตรงไหน มีสิ่งที่ต้องแก้ไขตรงไหนนะคะ อดทนรอคอยจนกว่าจะได้ในเรื่องของชัยชนะหรือความสำเร็จหรือลาภผลนะคะ ดาวเสาร์ตอนนี้ไม่ได้อยู่องค์เดียวนะคะ อยู่ร่วมกับพระเกศค่ะอาจารย์คะ
ค่ะค่ะ
ดาวเกตเนี่ยเป็นดาวเขาเรียกว่าดาววุ่นวายเลยนะคะ
ตัวกระตุ้นเออกระตุ้นเลยค่ะ
อยู่ตรงไหนเนี่ยวุ่นวายตรงนั้น เพราะฉะนั้นอยู่ร่วมกับพระเสาร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนราศีมังกรนะคะตอนนี้ตัวเองเนี่ยวุ่นวายมาก
ค่ะ
วุ่นวายเรื่องอะไร
ค่ะ
เรื่องลาภผล เรื่องของตัวเองนะคะ
ใช่ ค่ะ
มีสิ่งกระตุ้นคือดาวพระเกตนะคะ
ค่ะ
เกตอยู่ตรงไหนวุ่นวายตรงนั้น ก็คือกระตุ้นให้ตัวเองเนี่ยแสวงหามากขึ้น
ค่ะ
อยู่ไม่นิ่ง
ค่ะ ค่ะ
อดทนก็ไม่ค่อยได้ ตอนนี้แบบเหมือนมันร้อนรุ่มนะมันอยากจะเดินทาง
ค่ะ
มันอยากจะทำนู่นทำนี่เยอะไปหมดนะคะ
ค่ะ
แล้วคราวนี้พอเยอะไปหมดปุ๊บเนี่ยดาวประจำตัวตัวเองก็ยังไม่ได้ส่งผลที่ว่าจะต้องทำอะไรได้ดังใจเพราะฉะนั้นเนี่ยอดทนรอคอยนิดนึงค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอดทนนะคะท่านผู้ชมคะตอนนี้ดาวประจำตัวของท่านนะคะคือดาวพระเสาร์นะคะพระเสาร์เนี่ยตอนนี้ก็โคจรมาสถิตที่ราศีพิจิกภพลาภะนะคะพระเสาร์นี่เป็นตัวตนคือตนุคือตัวตนรูปร่างสภาพบุคคลนะคะแล้วก็นิสัยความประพฤติของเจ้าชะตานะคะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระด้วยภพที่สองนะคะกระดุมพระซึ่งหมายถึงการเงินทรัพย์สิน ทรัพย์สินเงินทองนะคะตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้โคจรมาอยู่ภพลาภะลาภะก็คือลาภผลรายได้ความสำเร็จนะคะและช่วงนี้ดาวพระเสาร์ที่เมื่อสักครู่อาจารย์แอนนาท่านบอกไปแล้วนะคะว่าดาวพระเสาร์พักราศีนะคะการพักก็คือการชะงักการทบทวนการคิดให้รอบคอบไตร่ตรองก่อนนะคะจะทำอะไรช่วงนี้ท่านยังไงท่านก็มีโชคลาภอยู่แล้วนะคะเพียงแค่ท่านรอคอยอีกนิดเดียวนะคะอยู่ภพลาภะลาภะเนี่ยเดี๋ยวรอให้ดาวพระเสาร์เดินปกติเดินไปหน้านะคะช่วงนั้นนะคะท่านจะได้รับรับโชคลาภ โชคลาภความสำเร็จเนี่ยเปรมปรีกว่านี้ตามที่อาจารย์ท่านบอกไปเมื่อสักครู่ว่าเป็นราชาโชคอุจจาวิราชราชโชคฉลุกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะดาวพระเสาร์เมื่อเดินปกติเนี่ยท่านมีลาภแน่นอนเลยนะคะท่านมีโชคลาภมีเงินทองมีความสำเร็จรอคอยท่านอยู่ช่วงนี้ท่านรอสักครู่แล้วกันแล้วก็ช่วงนี้ก็ได้เวลาพักนะคะเรามาพักกันสักครู่นะคะก่อนจะพบกันช่วงที่สองค่ะ